สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline นะครับ วันนี้นะมีเพื่อนส่งการบ้าน keyword มาให้ผมนะครับเธอพร้อมบอกพร้อมว่าที่จะ list สินค้าบน Amazon ละ แต่พอผมเห็น ข้อมูลที่ส่งมาให้เป็นไฟล์ Word นะครับ ผมบอกเลยว่า โอกาสขายได้น้อยมาก น้อยมากยังไงเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ keyword ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่หน้าเว็บนะครับ มีทั้งเรียนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพเพิ่มด้วยว่าการันตีคืนเงินด้วยนะครับ ถ้าหากลงเรียนกับเราแล้วขายไม่ได้ แต่ก่อนอื่นเลยผมมาคุยในแง่ของ keyword อีกนะครับ แล้วผมก็ขอเอาคำสินค้าปกติของผมเลยนะครับ ก็คือถุงขยะ ในเมนู Keyword Scout ของ Jungle Scout นะครับ มาดูกันว่ามันสำคัญยังไง keyword แล้วแบบ คือตอนแรกเขาก็แบบส่งมา อุ้ยขำๆครับพี่โอ๊ตจริงๆ หนูมี4สินค้า แต่เขาเข้าใจผิดเขานึกว่า อุ้ยส่งมาน้อยจังสินค้าเดียว สินค้าเดียวก็น้อยเกินไปครับ keyword สำคัญยังไงครับ เอาคิดชีวิตจริงนะฮะ สมมุตินะครับ สมมุตินะฮะ เปิดหน้าร้านนะครับ หน้าร้าน ขายของ ดูรูปนะครับ นี่คือหน้าร้านถูกไหมครับ ชีวิตเรานะฮะ นี่คือชีวิตเราหน้าร้านนะครับ หน้าร้านเนี่ยถ้าเกิดคุณได้อยู่ทำเลที่แบบว่า ในซอยลึกลับ ซอยแบบซอยเล็กๆอะไรเงี้ย คนเดินผ่านร้านหนึ่งวันหนึ่งอาจจะประมาณ1,000 คน ถูกไหมครับในร้านอย่างเงี้ยอาจจะ มีคนเดินผ่านหน้าร้านคุณประมาณ1,000 คน แต่ถ้าเกิดคุณได้อยู่ทำเลที่ดีๆนะครับทำเลที่ดีๆ เช่น มีรูปที่ดูแบบเหมือนเป็นซอยใหญ่ไหมไอ้นี่เหมือนอยู่ในห้างเลยนะเนี่ยถ้าอยู่ในห้างหรือทำเลอย่างเงี้ย น่าจะเป็น วันนี้มันเขาเป็นพักหรือเซเว่นก็ได้แต่เพราะเซเว่นกว่าเขาจะเปิดเขาวิเคราะห์แล้วว่าคนเดินผ่านเยอะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นทำเลที่คุณเปิดบางครั้งนะครับ บางครั้งนะอย่างเงี้ย1,000 คน แต่ถ้าคุณได้ทำเลดีๆนะครับ อยู่หน้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยทำไมคนถึงนิยมไปเปิดหน้าเซเว่นหรือริมถนนหรืออยู่ในห้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หรือในตลาดที่มีคนเดินวันหนึ่ง 5,000 คนถามว่า ชีวิตจริงหน้าร้านเราเนี่ย 1,000 คนเดินไปเดินมาเนี่ย มันไม่ได้ขายด้วยทุกคนมันอาจจะมีเลี้ยวสัก30 คนเลี้ยวคนหนึ่งแต่ถ้าเราได้อยู่ในทำเลที่วันหนึ่งมีคนเดินผ่าน 5,000 คน 5,000 คนนะ เหมือนกันผมให้40 คนเลย41เลี้ยวเรา1คนยังไงโอกาสที่มันจะขายได้มันก็มากกว่าที่อยู่ในซอยเปลี่ยวคนน้อยๆจริงไหมครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ อย่างเราจะขายถุงขยะเนี่ย keyword คำว่า trash bag นะครับ มีคนหาถึง 158,000 คน ซึ่งเป็นคำที่เราคิดอยู่แล้ว ถูกไหมแปลว่าถ้าเกิดเราใช้ keyword เนี้ยในสินค้าของเรา เราก็จะมีลูกค้าที่ search หาคำนี้ถึง คือเอาตีไปง่ายๆ คือมันคงไม่ได้เจอเราทุกคนหรอก แต่ตีเป็นว่าอ่ะเรามีกลุ่มลูกค้าประมาณ 158,000 คน และถ้าเกิดคุณรู้จักอ่ะ kitchen นี่มันครัวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรผมข้ามไป garbage bag ก็แปลว่าถุงขยะ แต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ คนที่เป็นคนไทยถ้าคุณจะขายถุงขยะ คุณอาจจะลืมคิดคำนี้ ซึ่งคำนี้มีคนค้นหามันเหมือนคนเดินผ่านหน้าร้านนะครับ อีก 76,000 คน 2 คำนี้คุณได้ลูกค้า 20,000 คนละ แต่ถ้าเป็นฝรั่งเขารู้อยู่แล้วครับ เขาใช้ 2 คำนี้อยู่แล้วครับ แต่ผมเชื่อบางคนคนไทยอ่ะจะขายถุงขยะ แต่คุณลืมคำนี้ครับ แปลว่าคุณหายไปละ 76,000 เหมือนร้านคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในซอยลึกอีกนิดนึง ต่อมาครับ 13 แกลลอน trash bag คำนี้ถ้าเป็นฝรั่งผมเชื่อว่ารู้ครับ เพราะอะไร เพราะมันคือไซส์ปกติที่เขา search หาเขาระบุเลยว่าฉันต้องการไซส์ 13 แกลลอน trash bag และผมก็เชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนถ้าจะขายถุงขยะ คุณก็ไม่คิดคำนี้ ซึ่งคุณก็หายไปอีก 27,000 แต่คนที่รู้หมด 3 คำนี้150,000นี่คือจำนวนลูกค้าที่เดินผ่านหน้าร้านคุณนะครับ อีก 27,000 หรือมีคน search เลยว่า small trash bag อันนี้อาจจะมีคนไทยบางคนคิด แต่ก็มีคนไทยหลาย ๆ คนไม่คิด หรือบางทีอาจจะมีฝรั่งไม่คิด คุณก็พลาดไป 25,000 แล้วคุณลากลงไปเรื่อยๆดิ ถ้าคุณพลาดคำนู้นคำนี้พลาดคำนู้นคำนี้ หรือบางทีเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราไม่รู้เลย แต่ถ้าเกิดฝรั่งเขาอยู่ที่นู่นเขารู้ใช้คำไหนคำไหนคำไหน แต่ผมก็เชื่อว่าถึงแม้จะอยู่ที่บ้านเขา เขาก็ไม่รู้ว่าบางคำนั้น มีคน search มันก็ตกหล่น แต่ถ้าเรามีเครื่องมือแล้วนี่เครื่องมือ Jungle Scout บอกเลย มีคำนี้นะ เนี่ยแล้วมีคำที่เกี่ยวกัน 5,700 คำ 5,700 คำ แต่มันก็ไม่ใช่บ้างแหละ kitchen ไม่ใช่บ้าง ถูกไหมประเด็นคืออะไร ส่งการบ้านมาให้ผม ผมไม่ได้อะไรนะ แต่คุณแค่ไม่รู้ แต่ผมจะอธิบายว่าส่งมาหน้าเดียวนะครับ มีประมาณ 20 คำ แต่ในเนี้ยในข้อมูลเนี่ย ถ้าจะขายถุงขยะมีคำอีกไม่รู้ตั้งกี่คำ และนี่คือลูกค้าที่ผ่านหน้าร้านคุณ คือ keyword 2,000 ก็จริงนะฮะ แต่ถ้าคุณได้ 10 คำลูกค้า 20,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมบอกเลยว่าถ้าไหนๆแล้วนะครับคุณเรียนกับผมแล้วคุณมีเครื่องมือ Keyword Scout แล้วนะครับ ใน 1 สินค้าผมอยากให้คุณหาให้ได้สัก 500 600 700 หรือ 1,000 คำ ไม่ใช่ 20 คำ ยิ่งคำคุณมากเท่าไหร่ก็ตาม มันคือการเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเห็น มันไม่ได้การันตีว่า 500,000 คนจะเลี้ยวมาซื้อเรา ที่ search คำนี้มันไม่ใช่การันตีว่า 500,000 คน แต่ยิ่งเราหาได้มาก 50 คนที่เข้ามาถ้าซื้อเรา 1 คนหรือ100 คนเลยอะเข้ามาซื้อเรา 1 คน มันก็ดีกว่าที่เราจะเอา 20 คำแค่นั้นไหมครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม keyword คือการเพิ่มโอกาสในการขายได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ที่ไหนก็ตาม แต่อย่างน้อยถ้าทำ Amazon มีเครื่องมือแฉให้ขนาดนี้ คุณไม่คิดจะหานะครับ เพราะฉะนั้นนะ เพื่อนที่เรียนกับผมดูคลิปนี้ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจมากขึ้น และหา keyword ให้มากขึ้น มันไม่ใช่หาแค่ 20 คำไอ้นั่นน่ะใช้เวลาชั่วโมงเดียวก็รู้แล้ว แต่ถ้าเราต้องหาเป็นพันคำเนี่ยผมบอกเลยครับที่ผมพูดเสมอครับ เตรียม keyword บางครั้งใช้เวลา 3 วัน แต่หลายๆคนครับเตรียมตั้ง 3 วัน แต่ส่งไปปุ๊บ 10 วันขายได้ มันคุ้มไหมครับ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอธิบาย keyword ให้เพื่อนๆเห็นภาพจากการเปรียบเปรย keyword ของ oatonline นะครับ สวัสดีครับหลังจากผมอัปเดตคลิป keyword โคตรสำคัญนะครับ อยากขายได้เงินล้านนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็ถามมาอีกว่า ถ้าการต้องการหา keyword เนี่ยมีวิธีเช็คอย่างไรนะครับ แล้วก็ย้ำมาว่าผมก็ถาม eBay หรือ Amazon แล้วก็ Amazon จริงๆคำตอบมันอยู่ในคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าบังเอิญอ่ะ ผมก็ตอบว่าจริงๆเนี่ยที่ตามคลิปเนี่ยก็คือที่เพิ่งทำให้ดูครับว่าขนาดผมนะจบหอการค้ามานะครับ อังกฤษไม่เคยเกินเกรด2ครับนะฮะจบมานี่เกรดจบบัญชีนะครับ 2.6 กว่าเองครับ แต่ ทำไม keyword เราได้ครับ เพราะนี่ครับ ก็คือการใช้ JS Keyword นะครับกับ Keyword Planner ของ Google ครับ ดีที่สุดละไม่ต้องคิดเอง แล้วก็บังเอิญนะ อันนี้ผมแคปเป็นภาพนะครับ แต่เรามาดูเต็มๆกันนะครับ เต็มๆกันที่นี่นะครับ ผมก็ลอง search เอาที่คนไทยชอบกันก็คือ Thai Fisherman Paint ใช่ไหมครับ ก็ keyword เนี้ยมีคนหาแค่100กว่าคนเองครับฝรั่งไม่รู้จักครับ Harlem Paint นี่ก็พอไหว แต่นี่บังเอิญคำนี้ฮะเป็นคำใหม่ที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับ ก็คือ Pirate Paint พอเรามาดูอ๋อ Pirate มันแปลว่าอารมณ์แบบโจรสลัดปะ อ๋อฝรั่งเขาอยากหากางเกงเลเขา search คำว่า Pirate Paint ครับ เห็นไหมก็เป็นแนวออกแนวกางเกงคนเรือใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีบางคนคนไทยใช้ keyword นี้ด้วย เขาอาจจะใช้ Jungle Scout ในการหา keyword ก็ได้ เพราะผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ ไม่คิดแน่ๆถึงคำว่า pirate ผมดูใน eBay ก็ไม่ค่อยมีคนใช้คำว่า pirate paint ผมก็เพิ่งมารู้จากที่ เพื่อนๆในกลุ่มนะฮะติดตามข่าวสารนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย ซึ่งนะฮะเนี่ยข้างซ้าย QR code ตัวที่2นะครับ เข้ากลุ่มได้นะครับ ถามมาครับว่า อะไรหา keyword ซึ่งเนี่ยมันพิสูจน์ได้เลยว่า เราไม่มีทางคิดถึงคำว่า pirate ซึ่ง pirate คนหาตั้ง 4,000 คนมากกว่า Thai Fisherman Paint อีกครับ หรือ Pirate Paint for Men แต่ for Men น่าจะมีคนใช้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณได้คำว่า Pirate Paint ด้วย คุณได้ลูกค้าอีก 1,200 คน ผมใช้เครื่องมือ 2 ตัวนะครับ คืออะไรครับ Keyword Scout และ Keyword Planner ในการวิเคราะห์หาสินค้า Keyword ไม่ใช่พูดผิดในการวิเคราะห์ Keyword ซึ่งถ้าเราขาย Amazon ก็ต้องมี Keyword Scout นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขายไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon เนี่ย eBay ไอ Keyword Planner ของ Google อ่ะมันเป็น Keyword Google แต่เรามาเช็คได้ใน Amazon ส่วน eBay ผมก็จะมีหน้าเช็คเหมือนกันใน eBay เอามาเช็คอีกทีนึงว่า เพราะว่าอันนั้นเป็น Keyword Google นะครับ มันเป็น Keyword Google เพราะฉะนั้นผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าใครแชร์เครื่องมือกับ oatonline ถ้าเกิดคุณทำ Amazon นะครับ ใช้ Keyword Plan Keyword Scout ของ Jungle Scout ให้เป็นประโยชน์บอกเลยว่ามันจะเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเห็นคุณมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการขายและทำยอดขายให้ดีขึ้นครับอ่ะก็ oatonline.com นะครับ สอน ebay Amazon นะครับ แล้วก็แชร์เครื่องมือในราคาที่ประหยัดและถูกนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรลดราคาเครื่องมือให้ด้วยนะครับ ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์แถมไม่พอครับ การันตีคืนเงินด้วย ถ้าเรียนกับเราแล้วขายไม่ได้นะครับ เข้ามาดูกฎกติกาสอบถามกันได้ สนใจเรียน ebay Amazon กับเรานะครับ ด้านซ้ายครับ QR code แรกเข้ามาคุยกับเราทาง LINE ได้นะครับ QR code ตัวที่ 2 เป็นการเข้ากลุ่มกลุ่มนี้แหละที่สามารถเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้นะครับ ผมก็จะเข้ามาตอบ แต่อันไหนถ้าถามลึกเกินมากเกินอาจจะไม่ตอบนะครับ ขอตอบเป็นการกับคนที่เรียนกับผมนะครับ แต่ถ้าเป็นคำถามทั่วไป อะไรที่แบบแชร์กันได้ก็แชร์กันนะครับอ่ะก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากนะฮะ ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ฝากติดตามช่อง oatonline ด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดี